ไถไถไถโอบดิน เดี๋ยวแม่บอลจะโดนละ
เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ ความสุข จง จงมีแด่ท่าน และครอบครัว ปีใหม่นี้
พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก ความสุขสำราญจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ขอเชิญผู้ปกครองเกษมอธิษฐานเพื่อครอบครัวของพี่แจ๊คครอบครัวของน้องเจี๊ยบ โดยเจ้า
เดินเราลองเพลงเพลงฟรี
เออหนา
หน้าสาวเลย ต้องแน่ผม
เนี่ยหน้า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 
ไทยกับมูบ่หันทั้ง
กี่กี้เนาะไทยกี้เนาะ
อ๋อเอาไหมเอาหันเห็นหันเห็นอีกอ่ะ อีกอ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะเออ
นี่นี่นี่ มันมืดมันมืดมันมืด มันมืด
เออเออ อ่าไหลไปตามน้ำ
ดิ้งดองกลางวาน
เออเดี๋ยวก็ อันนี้มันต้องร้องเลยมันเนาะเปิดเปิดเพลงเลย
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ถึงไหนล่ะท่อนไหนแล้วเนี่ย ชนชาวโลกา ของมวลชนชาวโลกาของมวลของมวลชนชาวโลกา
ขอมวลชวนชาวโลกา ขอ
ด้วยนะคุณสะ
ตีสอง
เพลงวนเพลงวนเพลง เยซู เป็นจริ ชัดเจนอย่างยิ่งอัศจรรย์ความรักพระเจ้าอัศจรรย์ความรักพระเจ้าอัศจรรย์อัศจรรย์ความรักพระเจ้า ขอความสุขจงมีแด่ท่าน ในวันคริสต์มาส
และ
ปีใหม่นี้ตลอดไป
มันต้องเข้าหลอกเดิมเนาะ
ขอสมาร์ทอะ
พี่พี่ดันพี่ดัน <laughs> เย้ ไปอ่านไปอ่านคู่มือก่อนนะ